วันนี้เราจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับกลุ่มตัวอย่างอากาศทั้งหมดของโครงการ SARP West สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นการรวมตัวของนักวิจัยชั้นนำเพื่อศึกษาผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ที่ปรึกษาโครงการคือศาสตราจารย์โดนัลด์เบลกจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเออร์ไวน์และมีโอลูแวซีน โมเสส อากิโนลาจากมหาวิทยาลัยคอนเนคติคัตเป็นที่ปรึกษาระดับบัณฑิตศึกษา พวกเขากำลังนำทีมในการสำรวจประเด็นสำคัญ สาราคินลอ จากวิทยาลัยวิลเลียมแอนด์แมรี่ ได้นำเสนอผลงานวิจัยที่น่าสนใจอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นผลกระทบของฟาร์มโคนม ต่อการผลิต ozone ในเมืองออนแทรีโอ รัฐแคลิฟอร์เนีย พื้นที่ใจกลางเมืองแห่งนี้ที่มีขนาดประมาณ ห้า ตารางไมล์ กลับมีฟาร์มโคนมตั้งอยู่ ซึ่งส่งผลกระทบต่อคุณภาพอากาศอย่างมีนัยสำคัญ การวิจัยนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการทำความเข้าใจว่ากิจกรรมทางเกษตรกรรมส่งผลต่อมลพิษทางอากาศในเขตเมืองได้อย่างไร และเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาแนวทางแก้ไข เพื่อปกป้องสิ่งแวดล้อม และสุขภาพของชุมชนของเราให้ดียิ่งขึ้น